สวัสดีครับเพื่อนๆผมเขยสกลคนทำเกษตรนะผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับพุทราน้ำอ้อยนะครับผมเป็นพุทราเบอร์สิบสองนะผมที่ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคน รู้จักสักเท่าไหร่นะครับผมอ่าอันนี้ก็พอดีว่าผมไปเล่นกิจกรรมกับทางทางสวนเขานะครับก็เลยได้มาฟรีวันนี้ก็เลยมาทำคลิปลงรีวิวให้ดูนะผมอันนี้ก็เป็น อ่าต้นพันธุ์นะสูงอันนี้ก็น่าจะสูงประมาณ แปดสิบเก้าสิบเซนได้นะผมอ่าอันนี้ก็คือทางสวนเขาแพ็คแมงดีเลยนะผมเนี่ยแพ็คอย่างนี้เลยครับผมค่อนข้างดีมากแข็งแรงทนทานนะผม อ่านะครับต้นไม้เผื่อใครจะเอาไปลองแพ็คดูก็อย่างนี้ก็โอเคอยู่นะครับผม อ่า อันนี้ก็คือทางสวนก็อันนี้จะเป็นของสวนทางอาจารย์สวนโชคชัยนะครับผมสวนโชคชัยอุบลพันไม้นะผมอันนี้นะครับผมเผื่อใครสนใจ อยากจะลองปลูกพุทราพันธุ์นี้ดูนะผมลองไปหาข้อมูลดูก่อนก็ได้ครับผมแล้วก็ เพื่อนเพื่อนคนไหนที่อยากจะลองปลูกก็ลองเอา ลองไปศึกษาดูนะแล้วก็ไป ไปขอคำปรึกษาได้นะเขาก็แนะนำได้ครับผมเพราะว่าเขาก็ปลูกเป็นสวนใหญ่เนาะสวนสวนใหญ่อยู่พอสมควรนะผมก็ น่าจะเยอะอยู่หลาย หลายสิบต้นอยู่นะผมก็เป็นพันธุ์ค่อนข้างที่จะเขาบอกค่อนข้างอร่อยหวานนะผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองชิมนะผมอันนี้ก็ ผมลองเอาเอามาปลูกดูนะผมอันนี้ก็คือได้มาแล้วผมก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะผมที่ส่งต้นพันธุ์มาให้นะผมในส่วนของการเล่นเล่นกิจกรรมนะครับ ก็ผมปลูกไว้ที่สวนเนาะคลิปก่อนที่ว่าผมได้ทำไว้ก็คือผม เออได้ปลูกเป็นพุทรา อะไรนะ พุทราเจิ้นมี่เนี่ยแหละอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมเป็นพุทราพันธุ์เบอร์สิบเอ็ดนะผมอันนี้เป็นเบอร์สิบสองที่พัฒนาสายพันธุ์มาจากเบอร์สิบเอ็ดนะครับผมเป็นของไต้หวันเนาะแล้วก็มีเบอร์สิบสามอีกเบอร์สิบสามค่อนข้างแพงหน่อยเนาะช่วงนี้ต้นพันธุ์เพิ่งเข้าไทยมาได้ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมก็ราคาเป็นหลักหมื่นเลยนะผมตกสองหมื่นสามหมื่นได้นะผมบางท่านที่ซื้อมาเข้ามานะผม ก็ ส่วนรายละเอียดก็ต้องเข้าไปหาข้อมูลดูกันในตามเพจในตามกลุ่มเนาะเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยปลูกเหมือนกันอันนี้ก็คือมา ลองเอาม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 าปลูกดูก็เป็นตัวพืชอ่าอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะผมต้นพันธุ์ก็เบอร์สิบสองนี่ก็เห็นว่าอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยแล้วแต่ แล้วแต่ร้านแล้วแต่อะไรเนาะก็ลองไปสอบไปหาข้อมูลดูนะครับผม ก็เลือกหาร้านที่ตรงสายพันธุ์นิดนึงเพราะว่าบาง บางส่วนก็อาจจะแบบว่าเป็นเบอร์สิบเอ็ดหรือสิบสอง ก็เป็นก้านเจ๋อจ่าวหมดอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าบาง เพื่อนๆบางคนก็ไม่รู้ว่าเออความว่าพันธุ์นี้มันเรียกอะไรว่าอะไรกันแน่นะผมลองไปหาข้อมูลดูดีๆก่อนนะ เพราะว่าความแตกต่างมันมีทั้งเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสองนะผมแต่เบอร์สิบสามตอนนี้ในไทยยังยังไม่มีผลผลิตนะครับผม ก็น่าจะเป็นของทางที่ทางไต้หวันเขาส่งมานะครับผม ก็มีคนเคยได้ชิมแล้วมันก็อร่อยนะครับผมแล้วก็พันธุ์นี้เหมือนกันที่ แต่ความหวานจะน้อยกว่าเบอร์สิบเอ็ดนะตัวนี้แต่ว่าผลเขาจะเงา เงาคล้ายๆแอปเปิลเลยแต่ว่าเบอร์สิบเอ็ดคือเขาจะหวานกว่าตัวนี้แต่ว่าลูกทรงผลเขาคือจะคล้ายกันครับผมแต่ว่า อ่าเปลือกเปลือกด้านนอกเขาจะไม่ค่อยสวยเหมือนเบอร์สิบสองเบอร์สิบสองจะออกเป็นคล้ายๆแบบ เงาๆเลยนะแต่เบอร์สิบเอ็ดนี้จะเป็นขุ่นๆหน่อยนะครับผม เออเวลาคือคนเขาก็ไม่ค่อยอย่างเขาเอาไปฝากใครเขาต้องเลือกสวยๆนะครับผมอ่ามันก็ค่อนข้างมีปัญหานิดนึงเนาะ อ่านี่เดี๋ยวผมก็จะลงปลูกใส่เข่งตัวนี้ครับผมซื้อเข่งมาเนี่ยตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวจะเอาลงไว้ที่บ้านนะครับผม นี่ซื้อมาร้อยกว่าบาทเดี๋ยวจะเอาดินใส่อะไรใส่แล้วก็เดี๋ยวจะไปไว้ข้างบ้านนะครับผมก็ลองปลูกดูก็อีกประมาณหกเดือนน่าจะหลังปีใหม่ครับผมหลังหลังปีใหม่ถ้าต้นเขาสมบูรณ์ดีออกลูกได้ก็ น่าจะได้ทานนะผมน่าน่าจะได้ลองทานดูหลังหลังปีใหม่เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างที่โตเร็วด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตครับเดี๋ยวพอไปลงเข่งสักครู่นะครับผม อ่านี่ครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการลงเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้เป็นเข่งใหญ่เลยก็อันนี้ซื้อมาร้อยกว่าบาทนะครับผม ก็ผมจะใส่เป็นสามชั้นเนาะก็จะมีข้างล่างเป็นทรายเลยเป็นทรายแล้วก็จะเป็นข้างบนจะเป็นดินปลูก ข้างบนก็เป็นทรายหน่อยหนึ่งครับผมเนาะแล้วก็วางด้วย แผ่นยิปซัมเนาะเพื่อไม่ให้รากเขาแทงลงข้างล่างเวลาเคลื่อนย้ายเราจะขึ้นได้ขึ้นเคลื่อนย้ายง่ายนะผม อันนี้ผมก็จะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับผมเลี้ยงไว้ก่อนอ่า ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะหาพวกกาบมะพร้าวมาบังแสงหน่อยนะผมเพราะว่า เอ่อกิ่งตรงเนี้ยกิ่งแม่เขาเนี้ยข้างล่างนะครับผมกิ่งหลักเนี่ยเขายัง ยังน้อยอยู่แต่ว่าเขาโตโตไวครับพรุ่งนี้จะโตไวมากนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวต้อง เอาไว้สักสองเดือนนะผมสองเดือนดูว่าจะเป็นไงต่อไปนะผมก็เพราะว่ากิ่งข้างล่างเขายังยังยังเล็กอยู่นะผม ก็จะประมาณนี้ที่ลงไม่มีอะไรเดียวรดน้ำครับผม ปุ๋ยอะไรผมยังยังไม่ได้ใส่นะผมก็เลยใส่อ่าน้ำปกติเฉยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมผมจะเอากะ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเอาทางมะพร้าวนะผมมาคุมมาทำเป็นสามเหลี่ยมนะผมกันแดดสักนิดนึงนะผมเพราะว่า ข้างบนนี้จะเขาจะเป็นตอจะจะเป็นกิ่งใหญ่เนาะแต่ว่าตอตอแม่เขาว่าพุทราเขาจะเป็นพุทราป่าจะเป็น ตัวเล็กหน่อยนะผมแต่กิ่งนี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแต่ว่ามีแตกก็โอเคนะก็มีแตกมีอะไรก็แสดงว่ากิ่งสมบูรณ์ดีเพราะว่ากิ่งเขามีแตกด้วยอะไรด้วยนะครับผมอันนี้ นะครับ ก็มีแตกแสดงว่าก็ก็น่าจะติดแล้วล่ะนะผมแต่ว่ากิ่งเขายังเล็กอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวต้องเลี้ยงในกิ่งข้างล่างเดี๋ยวผ่านไปสักสองสามที่ก่อนแล้วผมก็จะใส่ปุ๋ย อ่าเป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบนะรอบๆบางๆก่อนเนาะเพื่อไม่ให้เขาน็อกหรือว่าเค็มปุ๋ยเนาะอันนี้ก็จริงๆก็มีดอกติดแล้วล่ะแต่ว่าเนื่องจากการขนส่งด้วยอะไรด้วยมันร้อนด้วยก็หน้าดอกดอกร่วงก็ดีแล้วล่ะเพราะว่ายังไงมันก็ต้องเด็ดออกเพราะว่าเอาไว้ไม่ได้ ไม่งั้นเขาจะไปกิ่งเขาจะเขาจะแห้งนะผมอ่าอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์อย่างว่าอีกตัวหนึ่งเนาะที่น่าสนใจอยู่แต่แต่ว่าคนยังไม่ค่อย ไม่ใช่ไม่ไม่นิยมแต่คือ ยังไม่ค่อยกว้างยังไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เรื่องเรื่องเรื่องพุทรานะผมอ่ามันค่อนข้างที่จะคนไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่เพราะว่า ทำกันน้อยนะผมทำกันน้อยปลูกกันน้อยปลูกกันไม่เยอะเท่านอกจากกลุ่มนอกจากเฉพาะในกลุ่มที่เขาปลูกกันอะไรกันเนี่ยนะครับนะครับผมเพื่อนๆเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ปล่อยไว้คืนนี้ ก็เดี๋ยวไงพรุ่งนี้ก็มาทำอีกทีนึงเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมอันนี้เป็นพุทราเบอร์สิบสองนะครับผม อ่าก็ฝากขอบคุณทางสวน อาจารย์ด้วยนะครับผม อ่าก็ที่ให้ต้นพันธุ์มานะผมในการเล่นกิจกรรมนะครับ ก็ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวพยายามจะ หาอะไรดีๆมาแนะนำครับผมเนาะพืชอะไรที่ว่ามันน่าสนใจในการปลูก มีประโยชน์อะไรเงี้ยครับผมทำให้ได้รายได้ไวนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมครับสวัสดีครับ